ถือเป็นข่าวดีของวงการร็อกก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งตำนานดนตรีจากยุค เก้าสิบ อย่างวง Radiohead เพิ่งประกาศกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต ยี่สิบ โชว์ในเมืองใหญ่ทั่วยุโรปค่ะ เริ่มตั้งแต่มาดริด โบโลญญา ลอนดอน โคเปนเฮเกน แล้วก็เบอร์ลิน ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนี้นะคะ นี่ยังนับเป็นการกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตในรอบเกือบ สิบ ปีของวงด้วยค่ะ นับตั้งแต่โชว์สุดท้ายในปี สองพันสิบแปด พร้อมกันทางวงยังได้ออกอัลบั้มบันทึกการแสดงสด Hail to the Thief ที่บันทึกคอนเสิร์ตของวงในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า ด้วย ทำให้สื่อต่างประเทศวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางวงอาจจะวางแผนปล่อยผลงานใหม่อยู่ก็เป็นได้นะคะ Radiohead เป็นหนึ่งในวงจากอังกฤษที่บุกเบิกดนตรียุค Alternative ค่ะ มีผลงานดังเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงนะคะ อย่างเพลง Creep และยังเป็นเจ้าของ หก รางวัลแกรมมี่ จากอัลบั้มอย่าง OK Computer Kid A และ In Rainbows ค่ะ โดยทางวงได้ออกแถลงการว่าพวกเขา comeback กลับมาครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังได้กลับมาซ้อมดนตรีด้วยกัน จึงตัดสินใจออกทัวร์คอนเสิร์ตกันอีกครั้งค่ะ รายงานข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้สมาชิกของ Radiohead ห่างหายจากการร่วมงานกัน เพราะว่าต่างคนต่างก็มีโปรเจกต์ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นทอมยอร์กนักร้องนำนะคะ รวมถึงจอห์นนี่กรีนวูดมือกีตาร์ที่ไปทำวงดนตรีเฉพาะกิจ The Smile ด้วยกัน ส่วนทางด้านโคลินกรีนวูดก็ไปเล่นให้กับวงของนิคเคฟตำนานร็อกอีกคนของออสเตรเลีย ส่วนมือเบสก็คือเอ็ดโอเบรียนค่ะ รวมถึงมือกลองฟิลเซเว ต่างก็หันไปสร้างผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะ